ลังลงเลยพี่น้อง
My God.
โดยสบายดีเด้อมั่ม
สบายดีมื้อนี้ก็ตั้งวงกบแล้วแล้วก็สิก่อยึด แล้วสิเข้าไปก่ออยู่ทางในห้องให้มันแล้ว
โดย
มื้อนี้นะ
งามเนาะอันนี้ก็ว่าพืชแกะออกมาแล้วงามเลย
แม่นายสมบัติ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็มาเฮือนภูวงแล้วเนาะ เช้านี้นะเอาหน่อไม้มาแกงแต่ว่าแม่เพิ่นไปหาน่ะได้หน่อไม้สด ก็เลยสิเอาหน่อไม้สดแกงบัดนี้พี่น้องหน่อไม้สังไพแต่ว่าอัน หน่อไม้ทงนะเมียนแกงมื้อหนาวพี่น้องแม่เพิ่นไปหาหน่อไม้ได้หน่อไม้ใหม่เนาะฝนตกใหม่ โดย กับพอดีน้องอาตีซื้อผักขะแยงกับผักเพชรดิบเนาะมาแกงกินทำกันนี่แหละพี่น้องยามเที่ยงโดย ก็เขามาพี่แล้วมื้อนี้ก็เช้านี้ก็ไปจ่ายนะ ขาไฟให้ลุงน้อยพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็บ่ค่อยได้ซ้ำโอ้ยโทรศัพท์กันเนาะ โดยพี่น้องบรรยากาศก็แบบเออพูเนาะสวยแล้วมากับพี่น้องเอ้ย ก็สิมาซอยตอนสวยๆนี่แหละคนบล็อกคนหยังเนาะ โดย พอดีซื้อมะเขืออีหยังหั่นแหละเนาะมาใส่แกงหน่อไม้พี่น้องจักสิถ่ายได้ซ้ำใดอันนี้ก็ได้ โทรศัพท์ก็เป็นแบบนี้เนาะ
สบายดีเอ้ยหายไง
หลายคู่หลายคนพี่น้องไอ้มาไหม
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายค่อยได้ไปขายเสือสบายด
เอ้ยใหญ่เพิ่นมาพี่สบายดีเด้อ
ี
เอา เออ เพิ่นตั้งอันนี้แล้วอิหยังก็อันนี้เอิ้นบ่ถือ
วงกบ
วงกบคิดว่าปองเอี่ยมปองเอี่ยม บ้านเฮาเอิ้นเซยๆปองเอี่ยม <laughs> โดย นะสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องแหละ
สบายดีคือกันเด้อ
บ่หยอกสบายดี
โดย
เออ
มาแต่ไสน้อกูบ่เห็นน้อมื้อเช้านี่
มาแต่หิวข้าว
เอ้า
<laughs> เฮาบ่ได้กินข้าวเช้าไปหิวหิว แบบ
กาเขียวแก้
ตอนนี้ก็12โมงเลยพี่น้องบ่ได้เว้า11เลยเนาะ12ล่ะ เอาสบายดีปะทอง
สบายดี เมื่อก็มีแต่นั้นทั้งหมดได้
คือเขียวงามแท้เด้นั่นยานางเนาะเฮ็ดหยังนี่ <laughs> หัวก็คักอันนี้เด้ มันจังแซ่บเนาะ กินขี้มือผู้เฒ่าใหญ่ไวๆนะ
เดี๋ยวไปหอดบ่อนกินข้าวแต่ก็บ่กินเนาะ
จักสิกินกับหยัง ข้าวเปียกอีหยังมันก็บ่อิ่มคือข้าวเด้ซะ
เออปวดลงนี่แม่
ว่าพี่น้องเอ้ยจะไปหาในไสนะหน่อไม้นี่นะคือได้หน่อไม้สดคักแท้
ในศูนย์นั่นดิ
ก็ซื้อผักขะแยงกับมักเพชรดิบเนาะมันจังเข้ากันดี เจ้าก็ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงบ่
ยัง เราก็มากิน
หากะมาพอดีเจอพี่น้องมากะตอนแรกว่าสิบ่มีหน่อไม้ก็เลยเอาหน่อไม้ทงมาแกง
สบายดีแม่
สบายดี
ใครแต่ว่าได้หน่อไม้ใหม่นะเฮ้ยเนาะ
กำลังสิแกง แม่น
แซ่บแล้ว มันจังผสม
มันยังคือหาย
พี่น้องเอ้ย
มันไม่
เพิ่นก็เฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะค่ะ
ยังคือหาย
กำลังตั้งงามมาเลย
อยู่เพื่อนกูสิบ่ล็อกประตูได้จังได๋เลย
เอาอย่างจะพอดู
ไปดู
มันคือเอา
เขาหักของเอียงมั้ง
ไอ้มั่มเพิ่นกำลังลงเลยพี่น้อง
อู้ my god
ใส่
โดยสบายดีเด้อไอ้มั่ม
สบายดีมื้อนี้ก็ตั้งวงกบแล้วแล้วก็สิก่อยึด แล้วสิเข้าไปก่ออยู่ทางในห้องให้มันแล้ว
โดย
มื้อนี้นะ
งามเนาะอันนี้ก็ว่าพืชแกะออกมาแล้วงามเลย
แม่นนายสมบัติเฮ็ดคักไว้
เลย มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ไปรับจ้าง ปลูกมันเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
มัน น้องละตีหยัดเข้าให้อ้ายดู
อันนี้บ่ เอ้าตกซ้ำมาเนี่ย
ไว้นี่
เอาใหม่เนาะ ได้บ่
มันคือบ่ได้
ได้บ่
แล้วเจ้าก็เสียบอยู่ฮะ ถอดบ่ก็เสียบนะ
นิ้วเข้าไปเลยเด้อ
เบิ่งหาสิเฮ็ด
ไม่ใช่ละ
ได้บ่
ต้องเสียบบ่อยู่
ตั้งวงกบพี่น้องเนาะ
มันได้ใกล้เคียงในสิ่งที่เด่นมัน
ให้ละเปิดเพลงนะอย่าเปิดบอกอยู่
มอนลงก่อน
เพิ่นกำลังตั้งเนาะพี่น้องเอ้ย
มอนดี
มาสวยบ่ทันเห็น
มอนก่อน
<laughs> ว่านี่ก็พากันเฮ็ดนำกันจน5 โมงแล้วเนาะ แบตเจ้าขาวบ่ พวกขาวบ่ อันนี้
โทรศัพท์กระหมุนมาแล้ว
คนบล็อกพี่น้อง <laughs> ผู้วงเป็นคนมาก่อนเนาะเพราะว่าใครแต่ว่าเพิ่นไว้ใกล้เอามาไว้อยู่นี่ก็คงสิดี
โทรศัพท์สู่ชีวิต
ความจำเราก็เต็มบ่แม่นบ่เต็มบ่
เต็มตั้งคือ
ซื้อแม่มาใส่แต่ว่าได้เฮาว่าเนาะ
บ่ได้ก็ใส่แล้ว
มาแต่ว่าจังนั้นก็บ่เห็น <laughs> อันนี้แหละคือกันเด้ว่าไปสิแล้วหัวบัดมาแนมมันเพราะว่าออกจากมือใดวะ
ใช่แล้วได้แม่มค่ะมันก็บ่ได้มันก็คือเก่า
มีแต่ว่าหน่วยใหม่โลด
หน่วยใหม่ก็บ่มีเงินซื้อ
เงิน <laughs> หาเงินเพื่อที่ได้หน่วยหนึ่ง
จักสิไปหาจักไปหาใช้เป็นหมื่น
แพงเท่าใดเฮาลิ้นเฮ็ด YouTube ต้องเอาความจำหลาย สบายดีทง
ไปยก
โอ้ยมาแต่ไสกินนี่
ไปยกแบบเก่าเด้อ
มาแต่เฮือน
เรียมากินแกงหน่อไม้นำกันเลย ได้หน่อไม้ใหม่มาแกงมื้อนี้กันเนาะ
โอ้ยเด็กไปทักเจ้า
บ่ได้ถามเขามาแต่เฮือน
ดูรถไป
เอาบ่อยากถามก็สิบอกให้
ดูแห้ง ดูมา ไป
ได้บ่เลย
มามัน
ทงไปเฮ็ดใส่เราดูอยู่ลุมนะได้บ่
บ่ได้ตั้งเลยตั้งเลยเด้อวันนี้
โย่
กล่องข่อยคือมืดแท้วะ
กำลังแปลงให้มันซึ้งกันพี่น้อง เออ
อืม
เอามามันจุ๊บมันเปียก
ได้อยู่นะติ
อันทางนี้มันพอได้เลยดิ
มันติดแต่โอ้บ่ได้ มา บัดนี้
เมื่อเช้านี้เพิ่นค้นบล็อกแล้วบ่ ค้นอยู่บ่
เด้ นี่นี่โอ้แต่กันนี่
อ๋อไวๆหั่นแหละค้นไวนี่ก็ดีเวลาเพิ่นเฮ็ดงาน คนบล็อกไวมันจังเวลาเราเฮ็ดแล้วสบายเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> บอกผู้เดียว น้องลิน
เอาเดียวได้ตอบ
อ่ะน้องลินเพิ่นมานอนเพิ่นนอนอยู่เฮือนติ
เพิ่นเมื่อน้ำอ้ายเมื่อคืนนี้
เออเพิ่นมานอนนำอ้ายเลย
โอ้ยเนาะ
หนทางนี่นะฝนเช้าแล้วยังบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ลมก็หายไปแรง ก็พัดลมน้อยก็หายไปแรง
ว่าเอาข้าวมากินนำเลยเนาะ
พัดลมตัวไหน พัดลมมานั่งนั่น
ได้ยังมากินน่ะ
ซื้อหนึ่งพักแล้วก็
หนึ่งพัก
ใส่กรอก
หนึ่งพัก กินแล้วก็แข็งแฮง
มีเห็นแล้วก็มีโต
ตอนอ้วนเนี่ย
เออ
อีกตี
อยาก เอออันคือว่าอยู่เฮือนเพิ่นมีมังหุงบ่แม่นบ่
นี่
ถ้าได้เรามา
นี่เราเอามาอยู่
อืม นั่นแหละว่ะ
เราเอามาให้ตัวตำ
แม่นๆสิตามดอก เด็กใหญ่แฮงแซ่บแล้วตามคะแนนมีเครื่องครบเนาะ มันบ่มีบ่ได้เลย
ไปตามแต่แซ่บมันแซ่บอยู่ในแป้งนัวกับ
ใส่แป้งนัวหลายๆก็แซ่บแล้วแหละ
จะมาถงเลยเด้อ
แนะนำก่อนนะลูก
ย่างแล้ว
ไอ้มันก็เฮ็ดผู้เดียวเลย ต่างวงกบมีแต่ว่าให้จับซอยหั้นแหละเนาะ
นี่ก็จะหน่อยให้ ตั้งมืดแล้วก็ผสมปูนก่อยึดไว้
อืม อืม เพิ่นเอามังหุงมาตำนำ เด้มังหุงนี่
บ่ไปหาเห็ดปวก
เพิ่นเอามาแต่เฮือนดีแล้ว
หน้านี่ มังหน้ามักเล่น
มีบ่น้ำตาลปลาแดกมีบ่
ไม่ได้น้ำตาล
ปลาแดกดิ
ปลาแดกก็มี
เจอกินข้าวแล้วไปหาเห็ดปวกบ่
อย่าเฮ็ดบัว มีเครื่องครบแหละตำอันยังวะ
เขาได้
ตำบังหุงพี่น้องเอ้ยเนาะกินเที่ยงแซ่บแล้ว
เขาก็บ่ได้ลองงานเขาไปนี่เนาะ
ได้แกงหน่อไม้เนาะกับตำบังหุง
มันสิบ่ลงบ่เขาเฮ็ดนั่นนะ
โอ้ยสิลงไปใส่กับเขาไปเป็นก้อน
เฮ็ดอันนั้นมีได้เขาเอา
ไปคม
เฮ็ดขมออกเลยค่ะ
จะถามอยู่ในไหนว่าเฮ็ดคมออกอยู่บ่
เฮ็ดวิกเฮ็ดวิกเขา
อืม
นั่นเด็ก
บอกเฮ็ด
ตามมา
เฮ็ดวิกบ่
นี่ป่าวิธี จะหน่อยลองไปนึงเนาะอย่างลองเขาป่านี่
มีอันต้นวิกนะคะว่า
มี
คือว่าฝนตกหากระตกนี่มีบ่วะ
มันมีอันนี้ก็มีละมี
มี
ก็มันเอาอันใด
อืม โดย ดีได้มีเนาะเอามาแกงติ
ป่ามันเนาะ
โดย เพิ่นใส่อันนี้แล้วเดี๋ยวก็ได้กอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตอนสวยๆพอดีเจอเพิ่นใส่วงกบ <laughs> ได้แกงหน่อไม้กินข้าวไทยยังมานี่
มันกดไปกดมา
ได้มังหุงหน่วยบักใหญ่หนึง
ล่อมาเลยเอา
ฮะ
ล่อแม่มาหุงมาสิตำ
ดอกมังหุงตามปะ
มามาสิลอกมามาสินั่งคักๆเลยมา
โหโหโห
คือเจ้าบ่มีขกสิเจ้ามีขกหน่อยนี่
เด้ขบตัวนี้
พวกน้อยนะนี่ พวก
พอดีแหละกินกับแกงหน่อไม้
ปิ่นไปทางใดก็เห็นแต่ผ้าห่มทั้ง
ผักขะแยง
มานี่เนี่ยค่ะมักเล่นมัก
น้ำตาลยังก็มีไว้แล้วเนาะ
แม่เอาออกดูผักอันนี้เจ้านี่
น้ำ
เป่าออก
ไปหาเอาใส่หน่อไม้เช้านี่นะ
โดยพี่น้องที่มาอัน
สวน
นั่นบัดนี้ลอกมาหุงตำ
เอาเจ้าเขาไปผู้เดียวเจ้ากะกะเซยเนาะ
สิเป็นหยังกลางเว้นกลางคืนสิบ่กล้าเข้า
เครื่องเว้นเจ้ากะเนาะเฮายังย้านเขาเจ้าเอาใส่บ่ได้กะเลยไปผู้เดียว
เข้าแล้ว
เด็กน้อยก็บ่ได้ไปนำได้เช้านี่เห็นเพิ่นไปผู้เดียว
มาหุงโอ้ยเนาะ
จมแล้วก็ให้พร้อมมื้อเช้านี้ก็
จมผู้เดียวแล้วก็หายน้ำ
เป็นมีแต่ว่าอันนั้น
อ้าวบัดนี้ไปหายอยู่สวนผู้เดียว
เออ
สร้างเป็น อย่าไปเฮ็ดจังซั่นได้เนาะอยู่ผู้ไปผู้เดียวซ้ำ
เห็ดกินก่อนจ้า
ไปหายผู้เดียวจมยังเลย
จมไปนั่นมันนั่นแหละแล้วก็ให้
จม <laughs> จมมาตายเห็นยังติ โอ้ยเจ้าก็
พ่อก็
สร้างเฮ็ด
หมดเวรหมดกรรมแล้ว
ต่อให้จมเนาะก็บ่กลับมาเนาะ
กลับมาบ่ได้ดอกเปาเลย
เฮ็ดอะไร มีแต่อยู่หั่นแหละ
แต่
เจ้าอัน เจ้าไปแล้วก็บ่เรียกบ่เบอร์ค่อยได้เอ้ยค่อยก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผู้เดียว
บอกเลขบอกเบอร์
อืม
ถึกเลขได้เนาะ
เขาบอกเรียกบอกเบอร์ได้เจ้าไปแล้วก็ได้
ถึกเลข จมให้
ค่อยก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผู้เดียว เขาเพิ่งกันให้ไปให้แล้วเนาะ
อ้าวเคยอยู่
อืม
เว้าผู้เดียวแล้วก็หายผู้เดียวติ เออ ยามกลางคืนอย่าไปเด้อเนาะไปจมหาลาวเพราะว่า
เอออย่าไปจมหาดูอะไรได้
เออ ยามกลางคืนอีหลีได้เห็นบ่คือเพิ่นเฮ็ดให้เห็นหั้นนะ แบบบางทีนะบางคนก็ย่างพอพี่ประสาแบบไปจมหาหั้นนะแบบลุกขึ้นมานะบ่ได้คือได้คนเฮาเนาะ
เห็นบอกคืออัน เห็นบอกคืออันและเช้าค่อยนะอันขึ้นฮอดลาว ไปส่งอันนั้นไปส่งอันนี้ให้ลาว แล้วลงทางอ้อได้ คือว่าห้างอ้อมเขาอันเฮามาทางนี้ทางแน่ ยับไปย่างพะ
จะคือเราบางคงแนวนั้นเช้านี้
ฮะ
ย่างไปย่างมาผัดตามใช้คุ้ม
จะได้ได้ค่ะ
โอ
เพิ่นตั้งใจคักๆ
้ ย3 ปีมันได้อย่างได้กิน
3 ปี
เอาเห็นแบบนี้เอาเห็น นัด
คือว่าอัน ย่างอ้ออันทางนี้ทางแน่ย่างไปย่างมาตามเจ้าคุ้มเล่าคือเก้า
แบบว่ามันนั่นน่ะเนาะ
แล้วก็
มีดเจ้าเนี่ยมันเป็นอะไรนี่มันเป็น
เฮ็ดให้แบบ
ตะกแตนมันบอกนี่
มีแนวสุกใส่
ย่าง ย่างไปย่างมาแล้วก็ ไป เว้านำล่าหันแหล้วคันเจ้าเอ็นอย่างนี้สิบ่เป็นนะเอ้ยลูกเต้าสิอยู่นำไผแล้วก็แจ้งความโลดอ่ะ
มันเป็นอะไรใด
ทางออกก็ปึ้งโลด
บ่แม่นแนว เฮาจมหาหลายก็บ่ได้
ยังข้างออกนะบ่
เอา มีบังไว้เนาะ
เฮาสิไปจมหากับคนเนาะ
แล้วสิเอาไปอยู่นำแล้วสิว่า
เออ มันบ่แม่นแนว ป้าจะใส่เบิดบ่ผักขะแยงนะ
เจ้าเห็นของกินในเจ้าสิบริกินเจ้า
มันยังหอม ชื่นใจ
ชื่นใจ
อันเด้ยังอยู่ไผเสียใส่หมด
แม่เราใส่ผักขะแยงหลายชื่นใจ
ให้มันหอม
แซ่บมันจังหอม
ใส่ถ้ากินพร้อมอันนั้นเด้อตำบักหุ่ง จังอิ่ม
ไปตามหมักปิดแม่ไปเลยสิ
เดี๋ยวบ่อิ่มเด้อนี่หว่า ซื้อผักขะแยงมาหลายเนาะแล้วก็ใส่เบิดเลยติ
นี่นะไม่ได้ใช้หมดนะ
ยังอยู่
น้ำตาลก็เปียกได้ชูใช่ปะ
เอ้ามันถึกน้ำมันยังน้ำฝนบ่ หลอกมาหุงตำทางนี้กะ โอ้
ได้เฮ้ย
ผู้สาวลาวหลอกมาหุงสา
คอยเป็นสาวเวียดบ่เลย
จะเป็นสาวอันนั้น
แม่นี่เขากระเทียม
สาวอิหยังวะ
สาวหยัง
บ้านอิหยังวะบ่ฮู้ซ้ำ
ตำเจียวตำอันนี้
อ้อฮ้อน
บ้านนี่ขึ้นกับบรรทัดบ่
ขึ้นกับวันธาตุอันนี้นะ หลัก12ทั้งคุ
พุ่งไปใช่เลย
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ย้ายซื่อ
เฮากับสาวดงนาคำ
บ้านดงนาคำ
เอาสองคนกับบ้านเดียวกันน่ะหรอวะ
เนาะ
บ้านป่าไผ่รอบบ่เจ้า
เฮาบ้านตะไคร้ล้อมเลย อยู่คนละบ้านเนาะ
ชิเลอร์น้ำนะ
หน่อไม้ทงนะต้มไว้จ้ำแจ่วก็ได้เด้อเนาะ หากว่าเราต้มจืดๆมันจั่งบ่ขม
เฮ้ยใหญ่ไม่จำ
ไผตำก็แซ่บนะใส่แป้งนัวหลายนะ
เป็นงัวเลยล่ะ
มื้อนั้นได้ไปซื้อตำบักหุ่งอยู่ร้านนะยายเฮาว่าอยู่เป็นหยังแซ่บยังบ่ฮู้สูตรเราเฮาไปลอยเบิ่งเราใส่แป้งนัวเต็มบ่วงน้อยอะนะ เราใส่แบบที่ซื้ออยู่เลยได้ แต่พอแซ่บแล้ววะ เพิ่นก็ตั้งอันนี้วงกบไปที่เรียบร้อยเนาะมีแต่บัดนี้ก็ถ้าตั้งแล้วก็มีแต่เพิ่นสิทาก่อพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิ อยู่แน่นเนาะ มาเพิ่นก็มาแต่เช้าพู้นแหละ มาสวย แต่ว่าคนบอกอีหยังซอย จังแล้วบ๊ายบาย ผู้นี้ก็มาล้างครกทางนี้กันเนาะล้างครกตำบักหุ่ง <laughs> กินข้าวเช้ากับหยังเพิ่นน่ะ
ข้าวเช้าบอกค่อย กินกับแจ่ว
กับแจ่ว
แม่
แบบนั้นแหละจังแข็งแรงนะ คนดุน่ะกินข้าวกับแจ่ว <laughs> มันจังแข็งแรงเนาะ อ้าวบ่กินแจ่วหลายก็บ่มีแรงเฮ็ดเวียก
กินแจ่วสมมุติว่ามีอันแบบหนึ่งหน่อไม้บ่หนึ่งเหมาะเลยหยัง ต้ม
ต้มต้มบ่แม่นนึ่งหน่อไม้ <laughs> เออ
ว้าวก็บ่เถื่อ
ข้าวก็บ่ถือกสิ อืม
เดี๋ยวพี่น้องมาตำหมกพริกกัน มีพ่อแม่กระเทียมจ้ะนะ
อ่า
อยู่เบิ่งเลยอยู่
หน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้กินเที่ยงเด้อแซ่บๆวาย
ใช่
สีสันหั้นนะ
ชิมมึงด้วยตี
ชิมก่อน
เบิ่งดูหน้าตาแกงหน่อไม้นะเบิ่งแน่
พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นตาแซ่บแฮง
เป็นอะไรน่ะ
แซ่บเด้อเฮ้ย
ปลาต้องเป็นตาแซ่บแท้นี่
สิปรุงเลย
สิปรุงแล้วบ่
เป็นตาไดซิมึงดูค่ะ
ชิมตอนน้ำใด
จางวะ
เป็นไง
จ้างปลาแดก
โอ้ยประแดกใส่น้อยเดียวเนาะ
พอไปแดกบ่
บอกปลาแดก
ได้ไปแดก
ใส่ปลาแดกอีก
ปรุงไปที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้กันพี่น้องประมาณนี้เลย
ตำบักเผ็ดตำมะฮุงก่อนพี่น้องบัดนี้
สีสัน หน่อไม้สดเดี๋ยวนี้นะ
เออเมื่อเกียร์ให้
ป้า หอมแต่วันนี้
นี่เพิ่นก็สิ
ไฟเบอร์
ตำส้มตำเนาะ
เกียร์ไฟแต่เกียร์
พอดีมา <laughs> ถึงเวลากินข้าว ตอนแรกว่าที่ได้
เอายังใส่ไปนี่เฮ้ย
ตำโลดตำให้แหลกกว่านี้
โอ๊ย มัน ปรุงเขาใต้ก็แล้วดอก ปรุงว่ะพง
ใส่แป้งนัวใส่น้ำตาลเฮ้ย แล้วก็ซอยหมักเลนหมักนาวใส่
พ่อบอกฉันนี่
ยัง
ลกสิไปเจียลองไป
เอาบัดนี้
ให้เห็นแต่หมอหุงก็ได้ สากคือน้อยใช่ปะ ตามกินเองเลยมื้อนี้บ่ได้ไปซื้อ บวงก็น้อยเนาะ
นี่สีสัน น้อยแล้วบวงเนาะ
ปลาแดกบ่อยากแซ่บเฮ้ย
โมเมนจอง
แบบมันอยากอันนั้นนะ มันตุ่งๆเลยว่ะ
พูดแกงหน่อไม้
เห็นทอง ไม่เห็นเสียงเห็นทองเพชรแต่ละเพชรเนาะ
บ่เผ็ด พอดี เฮาว่าคือสิจางปลาแดกเนาะจะว่าบ่
ปลาแดกใส่เลย
ชิมก่อนเนาะ
ขาดเรือยังเกาใส่ เนื้อใด
จาง
ข้าวเปลือกอยู่
ผ้า
ปลาแดกก็มีแต่อันนี้เนาะ
เจ้าบอก นี่แหละผ้าเจ้าเนี่ยมาที่คน ผ้า
หน้าไปพุ่นได้
อ้าวนี่เราเอาไปแล้ว
ไปเดียวไปพุ่นได้
มันพอเป็นแผลตะกแตนได้ดิ
เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
นะครับคนมันได้ดูหิน
ไม่ได้เห็นผลนะ
บ่อันนี้นะโอเคเอาไว้ เป็นไงมาซีมเนาะบ่พอยังวะ มันจะเป็นจังซี่เนาะ
คนมัน
บ่ได้ได้ขาเลยเด้
เนื้อใดเนาะ
พอแล้ว
โอ้ย
แกงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ไอ้หม่ำเกลือใหญ่ก็บ่กินซ้ำ
ร้อยตีนี่
โอ้
แต่ว่ายังบ่อยาก
ทางไอ้ทองเพิ่นกับแม่เพิ่นน่ะกินอยู่แยกกันกินเนาะหลายคนโพด มา น้องลิน
เต็มกันแล้ว
ทางนี้จะว่าเบิดก่อนแล้วบ่จักแซ่บบ่น้องลิน
มาเด้อมาเด้อเตี้ย
แซ่บบ่
อันนี้ก็ได้ ป้าได้
<laughs>
มีแนวหนังค่ะ
มือบ่เอาเป็นกับไปนอนเลย
มาเบิ่งหนัง
ไอ้ธงกับน้องลินเพิ่นมานำกันเพราะว่าเพิ่นไปนอนเฮือนอ้ายเนาะทางนี้ก็ ไล่แน่หมาน่ะ แซ่บบ่เคยซิมน่ะบ่
ย่างแล้ว
กินคนละอันนั้นเนาะเพราะว่ากินกับเด็กน้อยหลายโพดบ่มีหม้องนั่ง เอื้อใหญ่บ่กินนำ <laughs> เราอยากทำบ่อิ่ม เอากินข้าวค่ะไปกินข้าวแล้วก็มา
เซ่เซ่เซ่
ขอบคุณไอ้ธงกับแม่นะคะกินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวก็สิขอโตกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ โดยพี่น้องเดี๋ยวถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี